สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับผม
เขาครับไปการครับ
สวัสดีอาจารย์บุตรครับผม
แต่จุขึ้นหน้าข่าวเถอะ
โควิดกว่าก็เป็นแล้ว
เอาคอยอาบน้ำแล้วมาใหม่
ไปนอนที่โรงพยาบาลซะนะ
บอกหน้าคอยบ่ได้ใส่หยังเด้
ไม่บอก
ไปโรงพยาบาลขย่างหอบหอบว่าขาเขาวัน
มันเป็นไหน
ไข่ได้บัตรธรรมดานี่เดียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มากินเขาสองเทศตำหมกม่วงปลา
อืมว่าเป็นตาอัดสมแขวแท้
อืม
นี่มึงผสมกันเนี่ย
มาซีมึง มาซีมึง
แม่นแท้มีกระป๋อมตำใจหนึ่ง
เออเออเออ
เพิ่นผู้ได้ตำมึงนึงไปจำอันนั้นนะข้าเจ้า
หอมยิน ไม่ใช่ดูแซ่บรสแซ่บปะเนี่ย
ปลาแดก ปลาแดกอัน ปลาเข้มไหมสมๆนะแสบเนี่ย
มันแซ่บดอก
มันก็ผสมอะไรกันพอดี
อืม
พอดีมันพอดีมันสมหลายพอดี
อืม
อืม พอดีพอดี
จะมากกับไฟมากกับยังมาแก้นบ่
บ่ มันหอมาบ่บ่มาผู้เดียว
เขาก็เคยเห็นแล้วเหรอ
เอา
เฮ้ยแล้วมานี่ดูสามสามเที่ยหรอก
เงาะก็ว่าอยู่
นี่แหละขุนแผน
เนาะ
อ๋อ
ขุนแผน
กลับมากลับมาอยู่น้ำกันจะมาสิบว่าปีแล้วนี่มัน
เนี่ย
บอก
แมน
อันยายอันนั้นแม่
โอ้ยอ๋อยายไอ
ไม่ได้ฝัน
ไม่ใช่สอนแม่ไปื
อ ม
ออกกับสาวมาดแม่นี่แล้ว
อืมอืม
คนนี้ละคนนี้ละคนนี้ละ
อ๋อ
อืมนี่แหละตัวจริงจังเสียงเฮียงเฮียงจริงอ่ะมามา
อืม
ยังจริงตัวเป็นๆมันเป็นวิญญาณ
พี่น้องเอ้ยตำม่วงตำมะม่วงเพื่อน
พูดละ
ตำมะม่วงแซ่บ
มะม่วงมะม่วงปลาตะเปียมา
ตำม่วงปลา
มะม่วงป้าน่ะ
เนี่ย
แม่น
โอ้ยไฟซัดดิบแล้ว
ที่
ของไผของไผบุ
สี่หาหน่วยผู้ใด
ไม่กระทางตำรถ
บ่อันนี้พอดีอันนี้อันนี้ผสมหลายอันนี้
ๆอืมมันแซ่บๆ
เออ
ผสมหลายอันนี้ผสมหลาย
นี่ว่ายายสอนยายสอนตัวจริง
ไป
นี่นะ
ตัวจริง
ปาก
ตัวจริงเสียงจริง
เขาวางซะละ
เลี้ยงหมูก็ก็บ่ยัน
เศร้าแล้ว
เพราะว่าที่ไกลไปแต่ข่อยข่อยไกลไปอยู่มือนึงทั้งมันเจ้าก็ว่าสิไปแว่เจ้าอยู่
เงียน เอ้ยแต่ก็บอกแม่เนาะตอนตอน
เนี่ยก็สิว่าไปอยู่กันเนาะต้องหานี่ไม่เอ็ด
ตอน โอ้โอ้โอ้ฟังเด้อกันน้องกันจะไปหาน้อง
ยายสอนประทะนิ่งหน่องครับ
ไปอยู่บ่ระบือหลังรถตัดไง
เฮ้ย
น้องไปซื้อหอพักอยู่หัน
กับเด็กหน่อย
บ่ไปซื้อกิจการต่อจากเขา
อืม
ไปซื้อกิจการตอนนี้เขาตาสีแดงกำลังเฮ็ดอะไรอยู่
อยู่อยู่อยู่ตรงไหนก่อน
หลังรถตัดไง
หลังโลตัดไงบัวระเบือ
จ้าจ้า
เออไปดู
อืมจำ
งงเลยบาทนี่
อย่าไปยึดคำน้อง
ฮะ
ไปดู
ไปสัมมาไปไปสัมมาทานต่อจากเขา
หมอจะไปฉีดยา
ไปยังไปดูนี่
ไปดูนะจักไปซะเออเออ
เฮ้ยเอา เฮ้ ยเออ
ไปซื้อจ้างตันหยาไปซื้อจ้างตันหยาไปสอบจ้างตันหยา
ไปยังมาดิ
อ๋ออยู่ลานลาจ้า
บอ
เออ
เออเออโอ้เข้าใจครับ
อืม
โอ้โอ้โอ้อย่าไม่บังไฟมาว่าหันเนี่ย
อืม อื
เอ๊ะ
ม
เอาดีๆได้เนี่ยบางเจ้า
เย่ไงไปว่าไปหยังไป
เอาดีๆได้เนี่ยบางเจ้า
เจ้าหลงสนนี่เจ้ามาบอกกับข่อยหลงสนเลยดิ
เออ เจ้าหยับไปเจ้าหยับไปอยู่ไกลได้แถวไป
เว้ย
ความ
โอ้เป็นบาลานลาจ้านะหลังรถจากไงล่ะ
บ่ไว้ใจ
ไปเฮ็ดหยังจะขายขายขายหยังอยู่หันบ่เนี่ย
บ่ได้ขาย ไปซื้อหอพักต่อจากเขา
เอาไปแบบ
โอ้คือมีเงินหลายแต่ว่า
ฝรั่งฝรั่ง
เฮ้
อีแม่ฝรั่งอีแม่ฝรั่งโอนเงินให้
อื ม
อืมเขาซื้อให้เขาซื้อ
ยายดูว่าไปโหลดแล้วป่ะ
เอาอีแม่ฝรั่ง
คันมีแม่ปลาลังหลายปานนั้นเกาหลีมาใส่เนี่ยตัว
เออเดี๋ยวใส่กันหน่อยนี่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 ไปแวะเด้อ
ปาด
ออกจากออกจากรถตัดไปมันอยู่บางท้ายมือติดติดหลังรถแมนแมนนี่แหละเนี่ยมันมียีที่ห้องสองท่านมันมียีที่ห้องสองท่าน
เออแม่นเบิดทีนี่ เออนี่ เจ้าเป็นเจ้าของกันบ่มีห้องว่างเศร้าจักกันบ่
นี่ล่ะกำลังทาสีอย่างมันเอาก็ข้างข้างล่างยังอยู่สี่ข้างบนยังอยู่สะหก
โอ้ว่างอยืนบ่
แต่ว่ามีสาวสมัยเข้าไปเพราะว่าคนคนผู้ให้ข่อยบ่รับดิ
โอ
เดี๋ยวโอ้
้
ข่อยคัดหน้าตาทุ่มไปเซา
ย
เมื่อไปดอกยายหวังเจ้า
โอ้ย
อาปาก อืม
เนี่ยไปไทยเอาอพาร์ตเมนต์ผู้อื่นน่ะไปไทยเอาบ้านบ้านเราผู้อื่นไปเข้าไปบ่จักแกหลักแกไหน
อ๋อ คือแซ่บท่านนี่แมว
แซ่บไปกินก็
ตำบักม่วงเนาะ
อืม
อืม
ตำบักม่วงก็แซ่บ
เราบาปน้องหลายพอเลย
กำม่วงมันแซ่บตัว
เฮ้ยมันจำจิ
ห้ามบางเหี่ยวว่าตามพิมพ์นะ
ข้อยกินมักมาม่าว่างอันใดๆอันไหนได้บ่อยาก
มันมาหากินได้มาไงได้ตำมะม่วงป่านป่า
แมน
โอ้ยบ่ได้มีบ่มีมักง่ายเด้
เรามันก็บ่เคยเกิดแต่มาไงเดี๋ยวนี้ปีคนห้านเอาบ่หรอก
มันต้องได้ มันต้องได้ปลูกกินแต่น้อยมองปลาตัวกับจัง
แม่น
ของป่าบ่ค่อยมีเด้
รวดเสียน้องรถ อย่างไรหัวหน้าบอกหกโมงเกินเขาแมวลา
เออเออ
ไปนั่งไปนั่ง
เออว่าจังซั่น
เขาแค่เขา
พญาเจ้าเดินล้ำเดินพญาประสานประสานมือกองก่อนเด้อ
เออ
ห่าวๆจังไหมล้ำเดินมาให้ประสานหน่อยก่อนนะ
เจ้าสิขึ้นตอนนอนไหนเจ้ามาบอกโดน
ตอนแมวล่าความงูแมวล่าเลย
โดนตีมันอยู่ทางหลังดิ
โอ้ยผู้แค้นก็แค้น
ฮะ
โดนตีอยู่ทางหลังบ่อยู่ทางหน้าได้เจ้าบอกซะเกินว่าเงาไปว่าแต่ขี้ขี้ไหน
คือว่าพวก เออช่วงช่วงไฟช่วงไฟคืนนี่เป็นของของที่อาจารย์ประสานเลย
โอ้ขี้ซี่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 มันเนอะ
ที่ที่หันน่ะ
อืม
โอ้ยเกือบตาย
ขี้แค้นรับผู้ชายล่ะเจ้าจะรับที่ไหนตัว
มองมองปลามัน
นะว่าอะไร
เออ
แขนตัว
อืม
โอ้ยว่าแสบหลายหาแดกดาบมันหนึ่ง
โอ้ยบอกมองปลาฆ่าข้อกูจะเอาควันทุบ
ลำบากนะลำบากนะ
ข้อยก็ตำมุนอยู่คือสิค่าคอ
ก้นซะหน่อย
บ่เมียนบ่บ่
บอกมันมันมัน
เอาเราไปเจ้า
เมียน
แขน
ไปเขาอีกวะ
ของมาให้นะ
หันไปย่ำขึ้นมันก็หาง่ายๆ
ไปย่างขึ้น
อืมมันก็หาง่ายคือเก่า
อืม มาแล้วคุณแผน
จ้ามันขันมางานขึ้นก็เห็นไงก็อยู่หลังรถตัดไงจ้ามันเห็น
พี่ไทยเนี่ยว่า
คือ
อยู่บ่ระบือ
ระเบือป่ะ
อยู่บ่คือบ่าวถิ่มแน่ซื้อนี่
บ่ได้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  ได้เมียฝรั่งเขาซื้อให้ก็ย้อนคุณแผนนี่ล่ะบ่
ซื้อนี่ซื้อนี่มันเหนียวหนี
มันเอ้ย
เมียฝรั่งเมียฝรั่งใช้ดีเนี่ย
อิตาลีจ้ะอิตาลี
อิตาลี
มิลาน มิลาน
คู่คู่มือเนี่ยก็ยังอยู่น้ำกันบ่
บอกเขาอยู่อิตาลี <laughs> เขาซื้อให้เขาโอนเงินมาซื้อให้
อืม
ของขวัญมันเกิดยี่เก้าตุลาพันนา
ซื้อบางนี่นี่บ่
ก็ นะ
จักล้าน
สิบห้าครับ
สิบห้าล้าน
จ้ะ
อ่ามันก็ดีใจมันแต่ความขวัญมันเกิดปะนะ
เอาเจ้าไหนบางท่านเขากับมีแนวให้เขานะ
เออ
ไอ้ยังแม่เขาหำ
เด้า
โอ้ย
หำยังเงียว
เด้า
สวยมากเลย
เขาเขาส่องคอยเมื่อละพี่น้องเอ้ย
หอมเหี่ยวๆไปเยี่ยหวังกับว่าหำเหี่ยวๆอ่ะไม่ได้ว่า
เราก็หามเล่าแหม
เฮ้ยเนี่ยเจ้าว่า
อืมทำพ่อไปเลยพี่ฝรั่ง
เจ้ามาหาเว่าเจ้ามาหาเว่าขวนหำอยู่กว่า
อืม
จิตใจพอดี
แล้วบ่บอกเธอดอก
เฮ้ย
ไม่แต่ยายดูกเว่า
นี่อ้าวเจ๊ไปเจ๊ไปก็เห็น
เนี่ย
บอเจ๊แหลมน่ะ
อ๋อ
เราอยู่ในห้อง
ยังอยู่ในห้องตัวแล้วบอกจะออกแค่เดียว
จำศีลเจ๊ออกเดียวจี
อืม
โอ้ออกไว้ปากกาได้ออกไว้ปะลิง
ฮะต่ำมวงปลาแสบนะ
อะไรฮะ
กินมันอิ่มแล้วแล้วเด้อบ่มีแนวกินอีกเด้
บอเตอร์เขาเด้ ฮะ เอ๊ะบอเตอร์เขาน่ะโอ้ครับจะ
นี่เอา
เดี๋ยวข้อยไปไม่ข้อยไปเอามาอีกก่อน
หาเอาไหมนะ
เออเออไปเอามาไหมน้ำอยู่ตั้งหนาคนที่บอกเจ้าเด้อแต่ว่าเอาเท่าทุกกี
บ่มันบ่มันเพิ่นนอนบอกคนเขาบอกแฮะ
บ่มาบ่มีแพ้นอนหรอกยาม
มันมีไปนอนดอก
เจ๊
ย่ำคนตื่นตัวย่ำนี่น้ำอยู่แต่อันอยู่มันที่มีแต่ทางอยู่ข้างๆเครื่องดื่มอยู่หัน
โน่บัดสิแสบมาแสบต่ำมวงปลา
เจ้าเดิมล่ำจะบอกลูกไข่แล้วโดนดนตรีมันอยู่ทางหลังคนบ่เห็น ผมบอกว่าแม่ก็ได้อาจารย์ย่าประสานให้เด้อเด้อบัดนี้มัน
อืม
เออบางสันเนาะ
เออว่างั้นเลย
หลอกจะไม่เอา
ยกสูงก่อน
เออ
สาวลำเพิ่นพากันขังสติงดังขัง จนปวง
มันคือเสียงคุยประสานใช่ปะ
เลยบ่ห่วงหอดบ้านอีสานกำแม่นทินเฮาละปล่อยพ่อเท่าเท่าเห็นว่าเราหมุนไหม
เออ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวปล่อยให้แม่เท่าเท่า
บัดตะกี้เราไปขึ้นดูอันร้อยเอ็ดเพชรเฮ็ดไม่ว่ามันขึ้นดูห่าง
เออ นี่ละเอ้ย
แถวสุวรรณภูมิเสรภูมิปฏิวิจัยเลย
เฝ้าอยู่คอยหา เจ้าลืมหน้าลืมดงไปส่งเสียงอยู่กรุงพล
อ่า
โอ้ยแม่คุณเหลือเจ้าลืมมันหมดแล้วแนวหมอลำลำแต่ก่อนไปสะอ่อนคันหมูชิงสติงนั้นดอกมวนหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าเป็นบุญสองข่อยเด้อ
ลาน้องสาว
คนหลัง
เจ้าหาคงบ่หัวพ่อกับแม่เจ้ายังคอย ตั้งตาลอยคอยนางส่งสตางค์ขึ้นมาบ้าน
อ่า
ไม่ได้กัน ไม่มาเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออนะเออ
ฮะ
เดี๋ยว
เป็นบุญเป็นบุญช่องข่อยอีหลี
โอ้ยสาธุให้ไปน้ำกันนี่ให้ไปน้ำกันนี่นะ
เอ้า เอาอีหลีพี่น้องคนเบิ่งหลาย
เพิ่นก็เฮ็ดซองคือกันเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดซองคือกัน
ซ่องกับไม่ซ่องกัน
นี่พี่น้องเบิ่งหลาย
ซ่องก็ดี โอเคกันจะซ่องก็ดี <laughs> ตอนนี้เปิดอยู่แต่พันวิมุตได้มาสมัครพอผมเรียกคนหนกๆขันผู้ใดแปรๆผมเอาเลย
อู้หาแดก
หนกๆกับนมใหญ่ตัวนั้น
หาแดกดากเว้ย
เอาแขกเขาที่เขามาละเขาก็ต้องเบิ้งโหนกเบิ้งหยังมันใช่จำจำกันที่มาเห็นเอฟเอฟเปียอยู่มาม่เขาดิ
อาจารย์อาอาจารย์เมกี้แล้วก็เลือกจะได้เลือกเลือกที่ผมงาม
กันห้าขวดไปแล้วบ้าง
เอ๊ะ
กันห้าขวดไปมันขึ้นห้าขวดไปก็แม่บ้านขวดว่าโอ้ยผมมีเงินจักบาทสิไปพักน้ำสิไปได้บ่
ไปได้
เออ
นอนเลยเขาไปนอนเลย
อ่าบัดนี้ว่าบ่ได้เดี๋ยวบ่มีเงินบ่ได้เด้
เพราะเพราะ เพราะว่าเป็นลูกบิดเขาไปเลยบ่ดอกแค่ห้อง
ไปนอนไปนอนน้ำหนกหนกนี่บ่
บ่ได้
นอนหนู
แม่หยังน้อเนาะ
เดี๋ยวเจ๊บัดนี้เราจะไปส่อมเชียงตาหยายามคืนนี้
ฮะ
เนาะ
เออ
ย่านอยู่
เนี่ย
สร้างสร้างเขาจะเปิดสองทุ่ม
บ่มีบ่มีเวียกก็สิไปเด้บัดนี้
เจ้าเรียนเสียนไหนเจ้าเรียนเสียนไหนปกติ
เขา เขานี่แล้วเขาบ้านน้องกุ้งหน่อยไปนี่แล้ว
มันโคกรามจี
เออ
ขันฮอดโคกรามแมันบ่
อืม
เจ้าสิไปอยูเทิร์นขวาอยู่โลตัสแมันบ่ไปฮอดโลตัสปุ๊บเจ้าเลี้ยวซ้ายข้างโลตัสตรงไปเลย
เนี่ย
มันสิพอสีแยกน้อยน้อยเจ้าข้ามไปวันสิบเมตรมันนี่มีเท้าเฮาสีห้องก้อนทั้งหน้า
โอ้ยอย่าไปบอกแล้วหลาย
แล้วไปอีกมันจะมีหัวสีขาว แล้วก็อยุติดกันเท้าเฮากับแมนข้างหลังกับแมนห้องข้างนี้กับแมนเท้าเฮาอยู่ข้างหน้าไม่ได้สีห้อง
อืม ป้าดมีกิจการใหญ่ลุงเรื่องปะนั่น
เนาะ
เอาเฮ็ดซ่องไหนวะ
อืม
เออเฮ็ดซ่องคือกันกับเจ้าน่ะเจ้
เดือนเดือนละจักพันสามพันบ่
ข้างล่างสองพันข้างบนพันเจ็ด
โอ้ไม่แอร์มันบ่
บ่มีบ่มีเป็นห้องเปล่า
อืมอืม อืม
เดี๋ยวตนเขาเจ้าเขา
ทางห้าทางห้าเนี่ยเขาจะเอาพัดลมยังไม่แถว
แมนครับ คือเขาติดแอร์ก็ได้บ่เป็นหยังบัดบัดออกไปบ่ให้ออกไปแต่ว่า
อืม
อืม
นี่แหละไงบัดนั้นดอกต่อไปบอก
อ่า
บ่บ่ให้เอาออกไปคือ
เอาขึ้นได้
คือเขาซื้อไปราคาถือเข้าใจบ่
เออ
เขาเขาเขาออกไปเขาซื้อว่าหมื่นหนึ่งกันบ่เขาก็ว่าเออสิออกไปดอกหาพันก็ได้ดอกเอาเงินเอานี้เลยนี่นะ
โอ้ย อ่า เขาประกล่าวไปหรอกเพราะว่าเขาเขาจะกันหิว
แล้วแล้วระบบระบบของของหนูเนี่ยเนาะ
เออ
โอ้ของหนูป่ะนะ
เออหนูนั่นละ
หนูพะนะ
แล้วนะระบบของหนูเนี่ยมันเข้าอยู่ไงเพราะไม่มีมัดจำล่วงหน้า
อืม
อืม
อยู่สามเดือนก็จ่ายสามเดือนอยู่สี่เดือนก็จ่ายสี่เดือนไปเลย
อืม
เออ
จบแค่นั้นบ่ให้มีมัดจำบ่เอา
อืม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 เนาะ
บ่เอาว่านี่เดี๋ยวต้นศาสตร์ผู้บ่มีเงิน
อืม
อืม
เขาก็เฮ็ดบุญไปนำ
นั่นอยู่
เดี๋ยวก่อนจะไปเซาอยู่
นี่ไปนะมันหนีถ้าโดนแล้วมันหนาได้ว่าจะหาร้อยหนึงเนี่ยเอา
ปานห้าร้อยบาทนะ
จะเป็นหนีเข้าติดเดียวนี่
คอยไปหนีแล้วหาร้อยเนี่ยไปเฮ็ดเพลงอัลบั้มเดียวเนี่ยเอา
ไว้ ห้าร้อยจะได้เพ่งแต่ภาษาอัลบั้มมีเพ่งห้าร้อยมีอยู่ดิ
เอาสมัยตะกี้มันหาร้อยทนดิ
บ่ทัน
เว้ย
จ่ายเดียวนี่จ่ายหาพันเลยนี่ เนาะ
ได้หอดพระหลอกพลัง
อืม
เอาเมียฝรั่งนี่เพราะมันว่าโตฝรั่งเด้
อืม
ฝรั่งมันตายขอเมียมันเดียว
โอ้ยไปเอาเมียเขาปะเอาเมียเขาไตอืม
เขาโอนสัญชาติมาอยู่อิตาลี
อืม
อ๋อจะจะโอนไปแล้วบ่
คอยนี่ ใช่ก็
ว่า
เจ้า
บ่เขาเขาคนใน
อ๋ออ๋อ
ผมไปเล่นคอนเสิร์ตกับมนแคนอยู่มิลาน
อ๋อ
บานี่ก็เลยไปพ้อกัน นั่นละสาเหตุน่ะ
อืม
นี่มีเท่านั้นล่ะไปกับมนแคนปีพศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ล่ะได้เจ็ดปีนี่ละ
อืม
โอ้
เจ็ดปีนี่ละเอ้าไปอยู่วงมนแคนกัน
ไอ้นั่นกินเราบ่แย่ไอ้
อิหยัง
ก็ออกจากท็อปไลน์มาก็มาอยู่แกรมมี่ก็ได้เจ็ดปีนี่ไหม
เอาเราบ่
เนี่ย
เออ
ฮะ
ก็มาอยู่กับเขาบอกสอนกับพี่ดอกว่าสุดแรกกับฟ้ามืดนั่นดิ
อ๋อฟังเหมือน
เออก็ลำแค้นขนาดผู้เบาเนี่ยมันอยู่สุดแล้วเต้นรู้เตียดนั่นเด้
อืมควันเป็นยังไงอยู่
ครับเขาบอกสอนผัวเก่านั่นน่ะ
ยายสอนเนาะดังได้นะแต่ตะกี้ยายสอนเนาะ
เออ
เดี๋ยว
เออจะได้เสียงถือว่าควันไงไงไง
ผู้ใดผู้ใดหัวจักโอเคไม่ใช่สอนหัวจักข่อยเท่านั้นล่ะอืมผู้ใดบ่จักโอเคไม่ใช่สอนก็บ่จัก
แม่น โอเคแม่ยายสอนกับเจ้าเว้าเสียงผู้เฒ่าให้ข้อยฟังหน่อย
เพราะว่า
โอ้ยอัศจรรย์ใจมอนเกียนมอนสมัยอัศจรรย์ใจนกไซบ่มีขวนถากไม่สมัยอยู่โกน เออปะเบิกกับ
อ่านี่นะของแท้เลย
บ่เวอร์จุของแท้เดียว
เจ้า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 มือแรกเจ้าขึ้นไปเจ้าสองตากเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเอ้ยบ่แม่นเจ้าของตากขึ้นไปในสุดหมอลำแล้วก็เจ้าขึ้นขึ้นไปสุดได้ก่อนความ
เออตัวย้ายก็สิขึ้น
เออ
เออเจ้าต้องขึ้นไปให้ให้ให้คนรู้จักนี่
มันได้มาแล้วแม่
เนาะแม่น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 
เจ้าเฮ็ด คันบ่เลิกเจ้าจะหนีแท้คนก็เห็นหนีแล้วเรื่องมาแล้วคนน้ำ
คนคนสิเบิ่งแนวแปลกๆเนาะคนมักเบิ่งแนวแปลกๆ
อืมคนบ่มีเสียแนวนี่
สมัยนี้สมัยนี้คนบริโภคแนวแปลกๆแล้ว
แม่น
แล้วข่อยเว้านี่มันข่อยบ่ได้ดัดเสียงมันเป็น
แม่นแล้วเว้า
เออ
พรสวรรค์ของข่อย
แล้วเว้าคือเด้
ข่อยบ่ได้ดัดเสียง
เว้าอีก เซิร์ฟเปิดอีกนะ
ต้นตลับแท้แล้วแม่แม่เอาเอาเล่าเล่าไป
อ่า
โอ้
ลองเรื่องเรียนได้ดิ
ยล่ะคำเพลงเจ้าอีแม่คอย คือทอดก็ให้มาหา อยากเสื่องก็ให้มาหาแม่ใหญ่บ่ว่าเด้ล่ะ
เออ เออ
แม่ใหญ่ก็จะได้ผัวเด็กน้อย
เนี่ยเดี๋ยวว่าไป
มีแหงน้ำกันนะเนี่ย
โอ้ยสอนบอก
มีไอ้สอนบอกนะ เอ
โอ้ยเนาะ
อ
ขอมาลูกจัก
เอะตอนนี้นี่ต้องไปบุกหั่งไม่แหลมให้ได้เด้อบ่ได้อย่าจืนมาบ่มื้อน่ะ
ไปแม่ไปแม่ บ่มา
มามามา
มาเห็นแล้วบ่
เห็นรถมาแล้ว
อย่าจืนเด้
โอ้เห็นแล้วห้องติดกันเลย
มาบ่
เราอยู่ห้องนั่น
ห้องติดกันเลย
กะหักวะ
ห้องยายจืดเปิดไฟอยู่ไปเลย ไปซองเลย
เออ เปิดไฟดิ
แมนนี่
มาฮอดแล้วติตอนเนี้ย
ข้างล่างมาแล้ว
มาแล้ว
ไปเลย
เนี่ยเห็นบ่ใกล้ฮอดแล้วหกโมงครึ่งเฮามาเฮามาออกหกโมงครึ่งแล้วมาไหมมาเอา
อ่ะ อ่ะ พี่น้องครับ
ผมต้องการจังไหนเอาไปตั้งอีก
ขอบคุณทุกกำลังใจครับยายสอนป่อนิ่งหนองมานี่
พระเจ้านั้น
พอกันคลิปหน้าครับ
หกโมงสี่สิบ.